นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอกาเอกายโนอยังมัคโคสตานังวิสุทธิยาติ วันนี้พวก อุบาสกอุบาสิกาให้มาประชุม ท่านในบาทกันในในสถานที่นี้ ก็ได้ ถือธุดงควัตรคือการปฏิบัติ ทำเนทชิแต่ก็ได้พากันรักษา ทั้งอุโบสถศีลและศีลห้า เหล่านี้ก็นับว่าเป็นสิ่งที่การปฏิบัติบูชา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา พระองค์ทรงแสดงให้อุบาสกอุบาสิกามีศีลห้าศีลแปด เหล่านี้ พวกโยมบางคนเขาไม่ค่อยได้คิดไม่ค่อยได้พินิจพิจารณา ว่าสิ่งเหล่านี้มีประโยชน์แก่ชีวิตเท่าไหร่ เราก็จำเป็นจะต้องเอาสิ่งเหล่านี้มาพินิจพิจารณาใคร่ครวญ เพราะคนเราถ้ามานึกถึงชีวิต ความจริงใจ เข้าไปในชีวิตแล้ว เกิดขึ้นมาแล้วก็ต้องมีความ ตายเป็นที่สุดตัวนั้นชีวิต เรามัวแต่ความวุ่นวาย หาอยู่หากินหาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย เลี้ยงครอบเลี้ยงครัว อยู่ทุกวันทุกคืนไม่มีเวลาหยุด เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่มีความฉลาดเฉลียว จึงบอกว่า เวลาวันแปดค่ำสิบสี่สิบห้าค่ำ ให้พวกเธอทั้งหลายจงละกิจการทั้งหลายเข้าไปประพฤติปฏิบัติธรรม รักษาศีลห้าก็ดีประพฤติอุโบสถศีลก็ดีนี่ ให้ไปประพฤติปฏิบัติ เพื่อจะระงับความวุ่นวายสับกระสายของหัวใจ เป็นเวลาตั้งอาทิตย์อยู่ไม่มีเวลาหยุดหย่อนเหมือนอย่างกองไฟที่เผาไหม้ อยู่ในป่าใดป่าหนึ่งอย่างนี้ก็ไหม้เป็นจุลนิชุนลงไป เพราะฉะนั้นเหมือนอย่างเราเข้าไปรักษาศีล แปด วันหนึ่งทีหรือเจ็ดวันหนึ่งทีอย่างนี้ก็เท่ากันกับเอาน้ำนั้นเข้าไปพรมไฟให้มันดับลงไปนี่ ก็จะเปรียบเทียบก็จำเป็นอย่างนั้น เพราะต้องหาโอกาสจะพักบ้าง พักแล้วก็ได้พักทั้งกายแล้วก็ได้พักทั้งจิตทั้งใจ นี่เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นศาสนธรรมคำสอนพระเจ้า แม้แต่ศีลห้าก็เป็นประโยชน์ศีลแปด ก็เป็นประโยชน์ตลอดถึงศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด บุคคลผู้มีศีลเหล่านี้ ย่อมยังโลกให้เจริญ เพราะอะไร แต่คนที่ มีหัวใจเป็นยักษ์เป็นมารเป็นเปรต เป็นสัตว์เดรัจฉานแต่ ตัวนั้นเป็นมนุษย์ แต่ใจนั้นเป็นสัตว์ เป็นเปรตเป็นสัตว์เดรัจฉาน อย่างนี้ พวกเหล่านี้มีแต่ทำให้โลกทั้งหลายเดือดร้อนวุ่นวาย นี่เป็นอย่างนี้ แต่ส่วนผู้ที่มีศีลห้า มีศีลแปดศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด มีแต่ความทำให้ความสงบความร่าเริงเกิดขึ้นกับ บรรดาพวกที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียง ไม่มีทำความกระทบเดือดร้อนวุ่นวายให้กับสิ่งเหล่านี้เลย นี่ เราดูในเรื่องพุทธศาสนาแล้วย่อมเป็นไปเช่นนั้น แต่โลกบางคนไม่สามารถที่จะมอง ให้สิ่งเหล่านี้ดูไปว่า มีคุณมีค่าประโยชน์แก่ชีวิตอย่างไร เพราะเอาแต่หัวใจที่เป็นเป็นฟืนเป็นไฟเป็นเปรตเป็นยักษ์เป็นอสุรกายเหล่านั้นเข้ามาเผาผลาญหัวใจของตัวอยู่ตลอดเวลา นี่เป็นอย่างนั้น ถ้ามองลงไปให้ละเอียดอย่างพวกญาติโยมที่เข้ามาทำความสงบอย่างนี้ถึงจะรู้จักชีวิตที่แท้จริง แท้จริงแล้วเรามากำหนดอย่างเราในขณะที่เราภาวนาอยู่อย่างนี้ เรากำหนดถึงความตายอย่างนี้ จนให้หัวใจมันหยุด จากนิวรณ์ทั้งหมดออกไปจากใจเรา จนนิวรณ์อดีตอนาคต มีปัจจุบัน อย่างปู่เหรียญท่านเทศให้มีผู้รู้อยู่ตัวเดียวอย่างนั้น แล้วมองลงไปให้ละเอียดมองตั้งแต่เบื้องต้นคือตั้งแต่ศีรษะถึงปลายตีน มองจากปลายตีน ขึ้นมาแขนขวา จากแขนขวาไปแขนซ้าย มองไปทางหน้ามองไปทางหลัง มองสั้นมองยาว แล้วมีอะไรที่เป็นสาระแก่ชีวิต แม้แต่ร่างสังขารร่างกายของเรานี่ เอาหมูเอาเป็ดเอาไก่ อาหารอันใดที่ดีเอามามาเลี้ยงมาทะนุบำรุงเท่าไหร่ เธอจงให้เป็นไปอย่างนั้นสวยสดงดงามอยู่ตลอดเวลา แต่หาได้เป็นไปอย่างนั้นไม่ นี่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ แปรปรวนยักย้ายถ่ายเทแล้วก็ต้องแตกดับทำลายไปนี่ นี่แหละเพราะฉะนั้นจึงว่า ผู้ที่ได้เข้ามาฝึกหัดอบรมธรรมะคำสอนพุทธเจ้า เมื่อทำใจให้สงบแล้วก็จำเป็นจะต้องน้อมสิ่ง สิ่งเรื่องที่เป็นโลก สิ่งที่เราหลงโลกเราเพลินโลกเหล่านั้นเอามาพินิจพิจารณา ว่าสิ่งอันใดเป็นสาระ สิ่งอันใดที่ไม่เป็นสาระ กับชีวิต แล้วก็มาดูจิตดูใจที่ขณะที่เราภาวนาที่เกิดความสงบ มากองดูในขณะที่ไม่เกิดความสงบมีความต่างเปลี่ยนกันอย่างไรบ้าง นี่ตัวนี้ ผู้ที่ทำความสงบก็จำเป็นจะต้อง ต้องรู้ตัว ว่าความสงบกับความไม่สงบต่างกันอย่างไร แล้วจิตใจเป็นเป็นไปอย่างไรนี่ เนี่ยต้องคิดให้พิจารณาอย่างนี้ เพราะฉะนั้น ถ้าเรามาพิจารณาอย่างนี้แล้ว โอกาสที่จะวางโรควางสงสาร ความมัวความเมาใน ในรูปในเสียงในกลิ่นในรสสัมผัสมันก็เบาลง เบาลงก็จะหามีเวลาที่จะปลีกตัวเข้ามาประพฤติปฏิบัติธรรมะ ให้เป็นประโยชน์ไปสัมปรายกภพคือภพใหม่หน้าเหมือนอย่างผู้ที่จะไปเรายังอยู่เมืองนนท์ เราก็จำเป็นจะต้องมีเงินมีทองจะไปซื้อข้าวซื้อของ ก็จำเป็นจะต้องมีเงินมีทองไปกรุงเทพ ถ้าเราไม่มีเงินมีทองไปก็ซื้อของไม่ได้ เหมือนอย่างที่เราจะตายอย่างนี้เป็นต้นก็ต้องมีคุณธรรมความดีไว้ เพื่อสำหรับที่จะเป็นเสบียงไปในวันข้างหน้านี่แหละ เนี่ยประโยชน์ตัวนี้เป็นสิ่งสำคัญแต่บางคนไม่ค่อยได้คิด เพราะฉะนั้นก็มาเห็นพวกญาติโยม มาอุตสาหะ ภาคเพียรพยายามนี่แล้วก็อาตมาก็รู้สึกปลื้มใจปีติ น่าอนุโมทนา ในสถานที่บางแห่งก็หาคนจะมากอย่างนี้ก็ยาก เพราะฉะนั้น ก็จะ วันนี้ก็จะแสดงธรรมย่อๆให้พอเป็นคติ นำไปพินิจพิจารณา อาตาปิหมายความว่า เมื่อเราบำเพ็ญใจสงบแล้ว ใจตั้งมั่นใจปราศจากนิวรณ์ มีใจที่รู้อยู่อันเดียวอันนั้น ท่านจัดว่าเป็นวิปัสสนา คำว่าเป็นวิปัสสนากับตัวปัญญามันก็คืออันเดียวกัน เพราะฉะนั้น ลักษณะเช่นนั้นเรียกว่าเรามีกำลัง ว่าเรามีกำลังจำเป็นจะต้องค้นคว้าพินิจพิจารณาสิ่งต่างๆตัวนั้นเป็นหลักสำคัญ ไม่ใช่แต่ว่ายืนตัวมองอยู่อย่างนั้นท่าเดียว ยืนมองตัวอย่างนั้นได้เหมือนกันแต่ว่างานตัวนั้นต้องเสร็จแล้ว ก่อนที่งานตัวนั้นยังไม่เสร็จจำเป็นจะต้องพิจารณา พิจารณาไปกายเพ่งลงไป ร่างกายเรามีอะไรมีกระดูกมีแข้งมีขามีมือมีตีนนึกพินิจพิจารณาไปอย่างนั้น นึกส่วนนั้นไปตลอดลงไปตั้งแต่ผมขนเล็บฟันหนัง ถึงปลายตีนเบื้องขวาเบื้องซ้ายนึกไปอยู่ตลอดเวลา แต่ลักษณะของปัญญา ถ้านึกเช่นนั้น อารมณ์อดีตอนาคตดับ ลักษณะของปัญญาอย่างนั้นจะนึกไปในสิ่งใด พุ่งไปในสิ่งนั้นอันเดียว ไม่สิไม่มีสิ่งอื่นมาเกี่ยวเกาะ นี่ท่านจะเรียกว่าลักษณะของปัญญา ไม่สายไปอดีตไม่สายไปอนาคต ไม่หยิบตัวนั้นเข้ามามาปรุงอันนี้มาปรุง ปรุงเฉพาะเรื่องที่เราคิดตัวนั้นตัวเดียว นี่ลักษณะของปัญญา จะต้องพิจารณาอย่างนั้น เมื่อ เมื่อจิตได้เดินได้อย่างนั้นเต็มที่แล้ว เราอย่าหยุดพิจารณาให้พอ พิจารณาถอยเข้าถอยลงเพราะฉะนั้นท่านจึงบอกว่า ให้มีอนุโลมปฏิโลม ถอยเข้าถอยออก นี่ต้องพิจารณาอย่างนั้น พิจารณามากเท่าไหร่ เมื่องานตัวนั้นมากเท่าไหร่ใจตัวนั้นยิ่งสงบ อดีตอนาคตไม่เข้ามาแทรกแซงใจในขณะที่พินิจพิจารณาเลย นั่น ใจยิ่งมีกำลัง ท่านยังพูดอันหนึ่งว่าภาวิโตบหุริกโต เจริญให้มากทำให้มาก อภิญญายะจะเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่ง สัมโพธายะ จะเป็นไปเพื่อความรู้แจ้ง นิพพายะสังวัตติ เมื่อพินิจพิจารณาลงเต็มที่ลงไปอย่างนั้น จนไม่มีอารมณ์อดีตอนาคตมีปัจจุบันตัวเดียวพิจารณาค้นคว้าอยู่อย่างนั้น เมื่อสภาวะเต็มที่ลงไปแล้ว ใจตัวนั้นก็ต้องขาด เมื่อถึงสภาวะความเป็นจริงของจิต ในขณะที่พิจารณาอย่างนั้นตัวนั้นขาดลงไป ความคิดตัวนั้นหยุด โดยหยุดบางทีก็หยุดโดย โดยที่เรากำลังพิจารณาอยู่ก็ดับขึ้นทันทีอย่างนั้น เมื่อดับไปทันทีอย่างนั้นก็เห็นสภาวะความเป็นจริงของใจ ในขณะที่คิดกับในขณะที่ไม่คิด นี่เราพูดภาษาเราถ้าพูดพูดภาษาท่านก็เรียกว่าภาษาของปัญญาที่คิด แล้วเมื่อหยุดคิดใจตอนนั้นวางจากความคิดเป็นอย่างไรนี่ มันต่างกัน เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงบอกว่า ศีลสมาธิปัญญา วิมุตติความหลุดพ้น ก็ต้องอาศัยเหตุคือปัญญา เป็นตัวค้นคว้าพินิจพิจารณา เมื่อค้นคว้าพินิจพิจารณาเสร็จแล้วก็ต้องวาง ขาดไปจากกันไม่อยู่อันเดียวกัน ต่างกันอย่างนี้ผิดกัน พระจันทร์กับ กับเมฆหมอกอาทิตย์ เวลามีเมฆหมอกเราก็มองไม่เห็นพระจันทร์ เมื่อพระจันทร์เด่นเมฆหมอกหมดไปแล้วก็เหลือเฉพาะอาทิตย์ใสเจ๋วอย่างนั้นใครจะว่าอะไรนั่น นั่น ท่านเรียกว่าวิสุทธิธรรม ความบริสุทธิ์หมดจดของใจที่ได้พินิจพิจารณาลงไปเต็มที่อย่างนั้น เพราะฉะนั้นการทำใจก็จำเป็นที่สุด เมื่อใจสงบแล้วจะไปอยู่อย่างนั้นไม่ได้ ลักษณะอยู่อย่างนั้นเป็นลักษณะ ที่เป็นสมาธิ ไม่ใช่ลักษณะของปัญญา แม้จะกำหนดรู้อยู่ตลอดเวลาก็จริงแต่ไม่ใช่ลักษณะของปัญญา เป็นลักษณะที่หยุดไม่ใช่ลักษณะทำงาน นี่ พวกให้โยมต้องให้เข้าใจ แต่สิ่งเหล่านี้ฟังยาก พูดก็ยากเข้าใจยาก ผู้ที่ปฏิบัติถ้ามีลูกไม้เกิดขึ้นเองได้ทำให้เป็นขึ้นเองอย่างนี้ถึงจะรู้ เพราะฉะนั้นจึงว่าการปฏิบัติ ศาสนธรรมคำสั่งสอนพระเจ้าเมื่อบุคคลใดประพฤติปฏิบัติให้ถึงจุดให้รู้จักความจริงเกิดขึ้นแล้ว ถึงจะรู้ความจริง แบบแผนตำรับตำรามีมากมาย เหมือนอย่างพวกโยมถ้าเปรียบ ลักษณะของปัญญาเหมือนอย่างที่พวกโยมตำขนมจีน นะ ก็ต้องมีลงลงเรี่ยวลงแรงทั้งต้มทั้ง ทั้งขยี้ทั้ง เวลานั่นก็ต้องเอามาเข้า กระโดก โรยให้เป็นเส้นออกมา นะ นั่นลักษณะของปัญญา ต้องทำงานอย่างนั้น ไม่ใช่หยุดไม่ใช่หยุดแล้วขนมแช่ลงไปแล้วมันจะเป็นก้อนขึ้นมาแล้วจะมาทานมันก็ไม่ใช่ขนมจีน <laughs> นี่เป็นอย่างนั้นเพราะนั้นต้องขยี้ก็ต้องปรุงน้ำพองน้ำพริก สารพัดต้องเหนื่อยเครือแต่เครือแตน เนี่ย นั่น เหมือนกันค้นคว้าเป็นนิพพิจารณาก็เหมือนกันต้องค้นอยู่อย่างนั้นเมื่อกำหนดไปเทไม่ได้เมื่อลมมาใส่เข้ามา เอาเข้าไปเอ็ดใหม่เอาใส่เข้ามาก็ต้องเข้าไปใหม่ฮะ เนี่ย เอาเป็นอย่างนั้นเพราะจิตมันต้องสู้กันเต็มที่ เมื่อมันเมื่อเราสู้ชนะ ใจมุ่งไปที่ใดมุ่งไปที่ผมอ่ะมุ่งไปอิทที่สองตาหูจมูกลิ้นฟัน ไปแล้วไปในทั่วร่างกายนี่อย่างนี้เรียกว่าสะดวก ไม่มีสิ่งที่มาตัด พอนึกถึงถึงลิ้นอ่ะนึกขึ้นไปขึ้นไปฟ้าลงไปทะเลอย่างนี้ใช้ไม่ได้ อ่ะ นั่น ไม่เป็นสัมมาวายาโมเพียรไม่ชอบ มันมีอารมณ์เข้ามาตัด สติสติขาด นี่เพราะฉะนั้นต้องให้พร้อม เมื่อพร้อมอย่างนั้นแล้ว ก็ เร่งเร่งเร่งเอาเอาให้มากมาก เมื่อมาเข้าได้เท่าไหร่ เมื่อพิจารณามากเท่าไหร่ เราพิจารณาชั่วโมง ความสงบบางทีเกิด สงบจนทั้งไม่มีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องสองสามชั่วโมงก็ได้โยมนะ ผู้ที่ท่านทำมามานะหลวงตาได้ยินครูบาอาจารย์ท่านเล่าให้ฟังฮะบางทีอยู่ตั้งสาม สามชั่วโมงสี่ชั่วโมงหรือสองวันสามวันนะเป็นอย่างนั้นเพราะนั้นเราก็ต้องอุตส่าห์ อย่างครูอาจารย์อย่างนี้ครูอาจารย์ปูขาวท่านท่านคุยคุยคุยฟังก็จำจำท่านมา เพราะนั้นพวกญาติโยมก็ต้องอุตส่าห์ สิ่งในโลกมันไม่มีอะไรเป็นสาระแต่เราติดเข้าแล้วมันก็ต้อง เดดออกมายากนี่แหละเพราะฉะนั้น ถึงว่าธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า เป็นสิ่งที่ให้ความจริง ท่านจึงว่า ปัจจตังเป็นของรู้เฉพาะตน เราไม่กระทำเราก็ไม่รู้ถ้าเรากระทำแล้วใจสงบหรือใจไม่สงบเราก็รู้ เมื่อใจมันสงบ แล้วเราก็ต้องรู้ของเรา เมื่อเราสงบแล้วเราเข้าไปพิจารณาอันไหนล่ะพิจารณาร่างกายว่าร่างกายนี้ก็จะต้องแตกจะต้องดับจะต้องทำลาย ก็เกิดปีติ ใจนั้นน้อมเข้าไป มันก็เกิดความเบื่อหน่าย ตายจริงๆน้ำหูน้ำตาไหลปีติเกิดขึ้นนั่นท่านเรียกว่าปีติท่านไม่ท่านท่านไม่เรียกว่าเป็นความโศกเศร้า น้ำหูน้ำตาไหลมันก็สังเวชใจว่าโอ้เรานี่ก็ต้องตายแน่นอนนะ เนี่ยลักษณะของความสงบเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ต้องตามผลตัวนี้เข้ามา มันเป็นอย่างนั้น แต่ตัวนี้มันก็ยัง มันก็ต้องเอาไปเรื่อยๆก่อน แล้วก็เข้าไปพิจารณาไปอีก นี่แหละแนวทางมันก็ต้องไปอย่างนี้ตามรูปการ จนกระทั่งสงบสงบก็ต้องถอยเข้าไปพิจารณา เมื่อพิจารณามากเหนื่อยก็เข้าสงบสงบแล้วก็ออกมาพิจารณาต้องสู้กันอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา สมาธิแล้วเข้าไปสงบนิ่งอยู่ แล้วก็ไปไปง่วงเหงาหานอนซะสิ่งนั้นก็ประโยชน์ก็ได้น้อยเนี่ยเพราะฉะนั้นจึงว่าพวกญาติโยมพากัน ทำความภาคเพียรเราสองคืนสามคืนอย่างนี้ก็มีความตั้งใจดีเพราะฉะนั้นหลวงตาก็ เทศให้ฟังพอแต่เนี้ยเพราะไม่ได้เป็นนักธรรมตรีนักธรรมโทนักธรรมเอกมหาปาเรียนไม่เป็นสักอย่าง ศึกษาบาลีก็ไม่เป็นเพราะนั้นเทศมันก็เลยเตะตามวยวัดเขาเรียกมวยวัด <laughs> ไม่ใช่มวยมีครูมีอาจารย์ บุกทุกเดียว เพราะฉะนั้นก็หลวงปู่ท่านคอยองค์ตุหลวง <laughs> อาตมาเอื้อนท่านตุหลวง เพราะฉะนั้นก็ ญาติโยม ก็ได้ตั้งใจ สดับตับฟังแล้วก็ขอให้น้อมไปพินิจพิจารณา สิ่งอันใดที่เป็นประโยชน์กับชีวิตในอนาคตกับปัจจุบัน ก็ต้องเอาไปให้ควรพินิจพิจารณา สิ่งอันใดที่เราแบกหนักมาก เราควรวางก็ต้องวางซะมั่ง สิ่งที่มันวางไปได้มากๆแล้วก็ให้มันน้อยลงไปยิ่งดี ให้เป็น เป็นชีวิตเป็นชีวิตที่เป็นประโยชน์กับพุทธศาสนา พุทธศาสนาไม่ใช่ตัวใครนะตัวเรา เเพราะวันข้างหน้าเราจะตายถ้าตายแล้วไปเกิด ไปทุคติมันก็ลำบาก ถ้าตายแล้วไปสู่สุคติ มันก็ขึ้นสวรรค์ สวรรค์ก็ไปนิพพานมันก็เป็นสุขไม่ต้องมาเกิดวุ่นวาย โลกทุกวันนี้มันวุ่นวาย วุ่นวายวุ่นวายเพราะคนไม่ใช่โลกวุ่นวายคนทำวุ่นวาย คนชอบหาเรื่องหาราวก็เกิดความวุ่นความวายเนี่ย เพราะฉะนั้นจึงว่า เมื่อพวกญาติโยมได้สดับตับฟัง แล้วก็เอาไปพินิจพิจารณาเมื่อเห็นดีเห็นชอบก็จงลงมือประพฤติปฏิบัติต่อนั้นไปก็จะบังเกิดความสุขความเจริญงอกงามในศาสนธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดังได้แสดงมาพอสมควรแก่กาลเวลา เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้